อะตอม ตะลุยสนามกอล์ฟ ตอนที่ สิบ ความท้าทายสุดท้าย มาถึงหลุมที่ สิบแปด แล้วค่ะทุกคน นี่คือหลุมสุดท้ายของการผจญภัยในวันนี้ อะตอมรู้สึกตื่นเต้นและกังวลไปพร้อมๆกัน
พี่จีน่าครับ หลุมสุดท้ายแล้ว อะตอมจะตีลูกนี้ให้ดีที่สุดเลยครับ
หลุมสุดท้ายแล้ว
เย่
ดีมากเลย แต่ไม่ต้องกดดันตัวเองนะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการมีสมาธิและใจเย็นๆนะจ๊ะ
อะตอมตั้งใจตีลูกแรกอย่างเต็มที่ แต่เพราะความตื่นเต้นทำให้ลูกกอล์ฟกลิ้งไปตกในจุดที่ตีออกมาได้ยาก
โธ่ทำไมเป็นอย่างนี้อีกแล้ว อะตอมจะร้องไห้แล้วนะ
พี่ตอมไม่ร้องนะ
อะตอมกำลังจะโมโหอีกครั้ง แต่อะตอมก็นึกถึงคำพูดของคุณพ่อและพี่จีน่า อะตอมยืนนิ่ง ๆ แล้วสูดหายใจเข้าลึก ๆ <sighs> อะตอมไม่ได้โกรธอีกแล้ว แต่กลับใจเย็นและมีสมาธิมากขึ้น
อะตอม ถ้าลูกของอะตอมอยู่บนกรีน เราต้องมาร์คจุดด้วยนะ
มาร์กจุดคืออะไรครับพี่จีน่า
มาร์คจุดก็คือการวางเหรียญหรือที่มาร์คลงไปที่ตำแหน่งด้านหลังลูกกอล์ฟแล้วหยิบลูกขึ้นมาทำความสะอาด หรือเพื่อไม่ให้ขวางทางของเพื่อนจ้ะ แต่ต้องอย่าลืมว่าต้องวางลูกกลับลงไปที่เดิมด้วยนะ แต่รอบนี้อะตอมเล่นคนเดียว เลยไม่จำเป็นต้องมาร์คจุดทุกครั้งก็ได้จ้ะ
เหรียญเหรียญนิวตอนอยากเล่นเหรียญ
นิวตรอนครับ ให้อะตอมเล่นเสร็จก่อนนะลูก
อะตอมทำตามที่จีน่าสอนอย่างตั้งใจ อะตอมดึงจุดมาร์กออก วางลูกแล้วพัตต์ลูกอย่างใจเย็น ลูกกอล์ฟกลิ้งเข้าใกล้หลุมมากขึ้นเรื่อย
พี่ตอมเก่ง เก่งที่สุดเลย
ยอดเยี่ยมมากอะตอม พ่อภูมิใจในตัวลูกนะ พ่อเห็นแล้วว่าลูกใจเย็นขึ้นมากจริง
ๆ อะตอมยิ้มอย่างมีความสุข เขารู้สึกว่าการควบคุมอารมณ์ได้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมกว่าการตีลูกได้ไกลเสียอีก